อันนี้เป็นผักในโครงการอะไรครับ
เศรษฐกิจพอเพียงครับ
เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านหนองว่าครับ
โรงเรียนบ้านหนองว่า นักเรียนปลูกผักเนี่ย นักเรียนเข้าใจหลักทฤษฎีใหม่ของในหลวงไหม
เข้าใจครับ
ในหลวงบอกว่าขั้นที่หนึ่งทำยังไง
ข้อที่หนึ่ง พออยู่พอกิน
ปลูกให้พออยู่พอกินก่อนใช่ไหมครับ
ครับพอดี
พออยู่พอกินก่อน ขั้นที่สองเราทำยังไงครับ
ข้อที่สอง
เมื่อมีพออยู่พอกินแล้วทำยังไง
ถ้ามันเยอะเกินไปก็เอาไปแบ่งคนข้างบ้านครับ
แบ่งปันเพื่อนบ้าน
ครับ
อ๋อ แสดงว่าเข้าใจหลักทฤษฎีใหม่ขั้นที่สามนะครับ เมื่อมีมากๆเราทำยังไง
เอาไปขายที่ตลาดชุมชนครับ
เอาไปขายที่ตลาดชุมชน แล้วถ้ามีมากกว่านั้นล่ะทำยังไง ถ้าหลายๆคน
ร่วมสหกรณ์ครับ
แสดงว่าพวกเรานี่มีกัน หลายคนใช่ไหมเนี่ยที่ปลูกผักนี่หรือปลูกคนเดียว
มาครับร่วมกลุ่มครับ
รวมกลุ่มกัน อ๋อแสดงว่าถ้ามีมากๆนี่ต้องรวมกลุ่มกันเป็นรูปแบบของสหกรณ์ใช่ไหมครับ โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับ คิดว่าจะขายหมดไหมครับ ผักวันนี้
ขายหมดครับ
ขายหมด
ทำดิจะโจยโอ้พี่
โอ้